มาจากคนสวย วันนี้ทำน้อยไหมคนสวย
น้อย
น้อย ถ้าไม่อิ่มก็ไปลวกเอาอีกนะ เส้นนะ อันนี้ละไหม ผักถาดหนึ่ง เออ หูจักการจักงาน เทพงเทพัก โอ้โหแมน อย่าเทนะ ชี้อะไรเงือบเงือบเงือบอยู่ เอาไป
อืมก็รู้นี่
เราซีโบซีเบอยู่
ขนาดเขาจี้มั่วมันยังรู้เลยว่าเขาต้องการอะไร
พริกจีจามหนึ่ง ผักถาดหนึ่ง
เอามาแยะ
กินผักเยอะๆ เอาอันนั้นตัดเลยนะ แกะมันเสียเวลาเวลา บัดมือคอยเฮ็ดหลายเพิ่นก็จมได้ บัดมือคอยเฮ็ดน้อยเพิ่นก็น้อยว่า สงสัยมื้อนี้สิกินบ่อิ่ม จะต้องไปลวกเส้นมาอีก แล้วก็แคบหมูหนึ่งจาน วันนี้ลูกบอกว่ามันน้อย เพราะมันคนได้ ปกตินี่ แบบนี้มันไม่ใช่เรา เพราะมันคนได้ ปกติมันจะคนไม่ได้เลย ไม่กินหรอผักนะ ผักในถาดในถาด
ก็จะกินนี้
ก็ดีลวกมันหลายๆซะ ไม่อิ่มไปลวกเอาอีกได้ ผักก็ยังเหลือ
มันก็ไปลวกให้ไง
ข่อยก็บ่ต้องคงต้องกินมันแหละเนาะ มื้อนี้ค่ะเนาะ
มันก็เพิ่มอะไรจะถ่าย
บริการแต่เจ้าอยู่นี่แหละ กระโพด ดูพริกจานหนึ่งนะ ลูกไม่ลองหรอก ตอบบ่ได้ดอกเต็มปาก เส้นเหนียวนุ่ม อร่อย
กินเยอะเดี๋ยวก็ปากโป่ง
อะไรปากโป กินอะไร ผักน่ะเหรอ อ๋อลูกจะกิน อ๋อบ่ได้ห้ามกินโลด ไม่มีพริกเอออะไรนะ พริกจินดาเขียวนะ มันออกไม่ทัน อันนี้นี่พริกขี้หนูสวน รับรองว่าเผ็ดแน่นอน เบิ่งตักมาให้อีสันโห กระโพดดอก ใส่ให้หน่อยเดียวก็ยังตักมา ตามจริงเขากินก๋วยเตี๋ยวเขาต้องใช้ ใช้ตะเกียบนะ ส้อมนี่สำหรับคนที่แบบว่าใช้ตะเกียบไม่เป็น หรือไม่ก็แบบ
โอ้ยเพิ่งเห็นตัวเองใช้วันแรกนี่ว้าวโลด
จริงเหรอ ไม่ยอมรับอีกนะ
ปกติเพิ่นก็ใช้เหมือนเขานี่แหละใช้ซ้อนสั้นพุ่นน่ะ
เอ้า ก็ถูกแล้วไงซ้อนสั้นกับไอ้ก๋วยเตี๋ยวกับตะเกียบ
ปกติเพิ่นใช้ซ้อนสั้นกับซ่อม
ใช่เหรอ ใส่ร้ายจริงๆเลย
ไม่ไปถามแม่เลยไป
<laughs> ทำไมต้องตาสวดตาโลด้วย โมโหหิวใช่ไหมล่ะ
ก็ไปทำอีกนะเนี่ย
โอ้ยถ้วยเดียวพอพ่อว่าซั่นยังกินมันทันได้หมดฮะที่ใดจึงจาว่าต้องไปทำอีกนะเนี่ยว่าซั่นมันก็โพซากินให้มันเมื่อซะก่อนเหาะเอาเอาอ้ำเข้าไป เอาอีกอยู่บ่นี่ ตอบมา เอาอีกถ้วยไหม หรือพอแล้ว เอาวุ้นเส้น เอาอีกถ้วยไปต้มน้ำรอเลย ไม่เอา ดี
ค่อยกินตอนเย็น
อืม แล้วแต่จะดอก กินแล้วไปอ่านหนังสือหนังหาเด้อ
ไปนอน
จะไปนงไปนอนอีหยังกะดิกะดอแท้ ทิชชู่ก็มี
อืม
เหลือแต่อันประลองหยุดไว้ให้ข่อยเดี๋ยวนี้
ก็ตัวเองซื้อมา
อันนั้นก็ข่อยซื้อมาหั่น
ก็เป็นซื้อนี่มาเองอันประลองยุทธนะ
อันนั้นก็ข่อยซื้อมาคือกันแล้วเจ้ากินหั่น
มันจะต้องเป็นคนกิน เอาก็เขาไม่ได้ บอกว่า จะกินแบบประลองยุทธนะ
ต่อไปสิซื้อแต่แบบประลองหยุดมา
ลูกกินจนหมดถ้วยละ ตัวเองยังไม่กินอยู่ เราจะทาย
อีกินก็ละถ้วยแล้ว ตอนแรกคือครูค่อยว่าเอาอีกเอาอีกมากินเมื่อถ้วยเราก็ว่าตอนแรกจัง เอาใหม่
มากินอีกได้ดู ถึงมันนานเบื่อจะทำเสร็จนะมันก็อิ่มพอดี
เออก็ไปนั่งอิ่มพอดีนั่นแหละ โอ้ ตกลงเอาอีกไหม ไม่ต้องมาจ้อง อิ่ม อิ่มแล้วล่ะ
ไม่อิ่มหรอก
ไม่อิ่มก็ต้องอิ่มก็ถามแล้วไม่เอาไม่เอาก็คือต้องอิ่ม ไม่ต้องเลย
นั่น
ไม่ต้องจ้องเลย ไป
ไปไหน
ไปอ่านหนังสือ
ไปนอน
เดี๋ยวมานอนอย่าง